จะเลือก Switcher แบบไหนดีระหว่างแบบปุ่มอย่าง DeviceWell HDS 8101 และแบบทัชสกรีนอย่าง 8107 คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหมิวอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าคลิปนี้หมิวจะมาแนะนำ Switcher ตัวเด็ดตัวดังที่มีขนาดเล็กมากๆ นั่นก็คือ DeviceWell HDS 8101 และ 8107 ทั้ง 2 ตัวนี้จะมีอะไรบ้างที่เหมือนกัน และมีอะไรบ้างที่ต่างกันคลิปนี้หมิวจะมารีวิวให้ฟังค่ะ มาเริ่มสิ่งที่เหมือนกันก่อนเลยหมิวจะพูดเป็นข้อๆให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายๆเนาะมาเริ่มที่ 1 เลยเอฟเฟกต์และฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรองรับ Channel ได้ 4 ช่อง Transition ต่างๆ รวมถึงเอฟเฟกต์ที่สำคัญของ DeviceWell ก็คือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ 2. พอร์ตการเชื่อมต่อ รองรับการเชื่อมต่อ HDMI Input 4 พอร์ตสำหรับต่อกล้องได้มากสุดถึง 4 ตัว รองรับ HDMI Multiview และ PGM Output 2 พอร์ตสำหรับต่อจอมอนิเตอร์ภาพแบบเรียลไทม์ Line In ต่อแป้นควบคุมภายนอก Line Out สำหรับต่อหูฟัง พอร์ต Mic In 2 พอร์ตสำหรับเชื่อมต่อไมโครโฟน และยังรองรับไฟ trolley อีกด้วยนะคะ และเขาเนี่ยยังมาพร้อมปุ่มล็อกสำหรับใช้แป้นควบคุมภายนอกได้อีกด้วย 3. ความละเอียด Input อยู่ที่ 1080p 60 frame rate ความละเอียดสูงสุดในการสตรีมเนี่ยมากถึง 1080p 60 frame rate เช่นกันนะคะ แต่ในสิ่งที่ไม่เหมือนกันเลยก็คือดีไซน์ภายนอกนั่นเองค่ะ จะเป็นเรื่องปุ่มควบคุมการทำงาน เพราะว่า DeviceWell HDS 8101 เนี่ยจะเป็นปุ่มควบคุมแบบซิลิโคนนะคะ ข้อดีก็คือกดง่ายและหมิวรู้สึกว่ากดถนัดมือมากๆค่ะ และเขามาพร้อมหน้าจอขนาด 5 นิ้วอีกด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ต้องการความสะดวกขึ้นดูทันสมัยขึ้นนะคะ ก็ต้องเป็น HDS 8107 เพราะเขามาในรูปแบบ Full Touch Screen ทั้งหมดนะคะ มีหน้าจอขนาด 7 นิ้วเห็นได้ชัดเจนมากๆค่ะ 2 ตัวนี้หมิวชอบมากตรงที่เขาเนี่ยสามารถสตรีมผ่าน Type C ได้เลย อย่างเวลาเราจะใช้แอป TikTok YouTube Facebook นะคะ เราก็สตรีมได้แบบทันทีเลย ใช้ได้ทั้ง Windows Mac OS และระบบ Android ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ รองรับการทำงานแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นการสตรีมสด อีเวนต์สอนออนไลน์ รวมถึงการแสดงโชว์อื่นๆ สรุปก็คือต่างกันแค่ปุ่มควบคุมแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่า Hot Shoe สำหรับต่อกับอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็ยังเหมือนกัน ยังไงทุกคนก็ลองไปเลือกดูนะคะ ว่าจะเลือกแบบทัชสกรีนหรือว่าแบบปุ่มตัวไหนเนี่ยจะตอบโจทย์เรามากที่สุด ของแท้จาก DeviceWell Thailand รับประกัน 1 ปีเต็มเลยนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย สุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้าหรือมีอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้รู้ก่อนใครเลย และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามพวกเราเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่เว็บไซต์ The Digital STM ได้เลยนะคะ